สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผม Doctor No เช่นเคยนะครับ อยู่ในช่องของเรานะครับ วันนี้ก็มีสาระดีๆนำมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนที่จะไปชมนะครับ รบกวนเพื่อนๆนะครับ กดติดตามนะครับ กด subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ กรณีที่เรามีคอนเทนต์ใหม่ๆเข้ามาจะได้แจ้งเตือนกันนะครับ วันนี้นะครับก็มีเรื่องราวของ เทคโนโลยีใหม่ๆนะครับ ซึ่งนำมาใช้อยู่ณปัจจุบันนี้นะครับ แล้วก็นะครับจะพาไปสมัครใช้บริการกันนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ใช้รถอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับสำหรับการที่เราจะเดินทางไปเนี่ยก็ต้องอาศัยนะครับช่องทางด่วนนะครับ ซึ่งจะช่วยลดเวลานะครับในการเดินทางไปได้เยอะพอสมควรนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของเจ้าตัว M-Flow นะครับ ก็คือระบบ คิดค่าธรรมเนียมค่าผ่านทางอัตโนมัตินั่นเองนะครับ ที่กรมทางหลวงนะครับได้นำมาพัฒนาและก็ทดลองใช้กับทางด่วนบางสายแล้วณปัจจุบันนี้นะครับ หลายท่านเองก็อาจจะพอทราบมาบ้างแล้วนะฮะจากการประชาสัมพันธ์ในช่องทางต่างๆนะครับ วันนี้เดี๋ยวพอหลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปลองสมัครใช้บริการกันดูนะครับ ก่อนอื่นนะครับขอเท้าความมันก่อนแล้วกันนะครับ เจ้า M-Flow เนี่ยนะครับก็คือพูดง่ายคือทางเลือกใหม่ในการชำระค่าผ่านทางดิจิตอลนั่นเองนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยเวลาเราจะเสียค่าผ่านทางนะครับ ก็คือจะมีช่องทางแรกก็คือเสียเงินสดนะครับ จ่ายเงินสดนะครับ หรือช่องทางที่สองนะครับผ่าน Easy Pass ผ่าน M Pass ต่างๆ ก็คือขี่ผ่านไปได้เลยนะครับ แต่ก็ต้องมีลักษณะของหน้าด่านไม้กั้นอยู่ดีนะครับ ซึ่งเจ้าตัว M-Flow นี่แหละนะครับที่เขาจะมาลดระยะเวลาในการชะลอรถหน้าด่านลงพอสมควรนะครับ ซึ่งตรง M-Flow เนี่ยเราสามารถขี่ผ่านได้เลยนะครับ ไม่มีไม้กั้นนะครับ ระบบจะตรวจสอบเลขทะเบียนอัตโนมัตินะครับ แล้วก็แจ้งให้เราชำระเงินทีหลังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางผ่านการหัก ค่าบริการผ่านบัตรเครดิตนะครับ หรือว่าช่องทางการชำระเงินจากใบแจ้งหนี้นะครับ หรือว่าช่องทางผ่านเคาน์เตอร์เซอร์วิสอะไรประมาณนี้นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูกัน ระบบ M-Flow เองนะครับ เป็นระบบนะฮะจัดเก็บค่าธรรมเนียมผ่านทางอัตโนมัตินะครับ แบบไม่มีไม้กั้นนั่นเองนะครับ เป็นระบบจัดเก็บค่าธรรมเนียมผ่านทางรูปแบบใหม่นะครับ โดยนำเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามานะครับ State of the Art เข้ามานะครับ มาพัฒนาระบบจัดเก็บค่าธรรมเนียมค่าผ่านทางด้วยระบบ Video Tolling นะครับ ตรวจจับป้ายทะเบียนรถยนต์อัตโนมัตินะครับ ด้วยตัว ระบบ เอ แอล พี อาร์ นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะตรวจจับยานพาหนะนะครับ แล้วก็ตรวจสอบยานพาหนะ และก็ระบุตัวตนผู้ใช้ทางได้นะครับ พร้อมด้วยเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือว่า เอ ไอ นั่นเองนะครับนำมาใช้ทำให้นะฮะรถสามารถวิ่งผ่านด่านได้เลยนะครับ อย่างสะดวกและคล่องตัว ไม่ต้องมาชะลอรถหรือว่าหยุดตรงหน้าด่านนะครับ และที่สำคัญนะครับ ระบบนี้เนี่ยตัว ทางหลวงกรมทางหลวงเขาบอกว่ารองรับความเร็วได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับหรือพูดง่ายว่าตามกฎหมาย ความเร็วบ้านเรานะครับในกรณีบางพื้นที่นะ แล้วก็ระบายรถได้เร็วขึ้นกว่า ห้า เท่าเลยเขาว่าอย่างนั้นนะครับก็ประมาณนี้นะครับระบบการทำงานของ M-Flow นะครับซึ่งก็จะมีเรื่องของเทคโนโลยีใหม่ๆที่ นำเข้ามาใช้นะครับซึ่งจะต้องทดสอบกันก่อนนะครับในระยะหนึ่งนะครับว่ามีข้อดีข้อเสียนะครับหรือว่าจุดบกพร่องตรงไหนซึ่งจะต้องพัฒนาแล้วก็อัปเกรดแล้วก็แก้ไขเพิ่มเติมนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ ที่ผ่านมานี้นะครับ ตัวระบบเนี่ยได้เปิดทดลองตัวระบบจริงนะครับก็คือสามารถ ร่วมนะครับทดสอบโดยการสมัครสมาชิกเข้าไปนะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมาแล้วนะครับก็ตอนนี้เนี่ยมีทดลองจริงอยู่ประมาณ สี่ ด่านนะครับนำร่องอยู่นะครับบนทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลขเก้านะครับแล้วก็ด่านธัญบุรีหนึ่งนะครับด่านธัญบุรีสองนะครับด่านทับช้างหนึ่งและก็ด่านทับช้างสองนะครับสี่ด่านนี้นะครับเป็นด่านทดสอบนะครับที่ตอนนี้เปิดให้ผู้ใช้งานนะครับสามารถสมัครใช้บริการกันได้แล้วนะครับช่องทางการสมัคร M-Flow นะครับมีอยู่ ห้า ช่องทางหลักๆด้วยกันนะครับ ช่องทางแรกก็คือช่องทางเว็บไซต์นะครับ mflowthai.com นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำวิธีช่องทางที่หนึ่งกันนะครับว่ามันมีขั้นตอนในการสมัครอย่างไรนะครับช่องทางที่สองนะครับสมัครผ่านแอปพลิเคชันนะครับ mflowthai นะครับตรงนี้ก็สามารถที่จะ ลงติดตั้งแอปพลิเคชันแล้วก็สมัครผ่านแอปพลิเคชันได้เลยนะครับช่องทางที่สามก็คือ walk in เข้าไปเลยนะครับมีอยู่ ห้า จุดบริการด้วยกันนะครับหนึ่งเลยนะครับกรมทางหลวงนะครับ ถนนพระรามหกนะครับสองนะครับก็คือด่านทับช้างหนึ่งนะครับขาเข้ากมห้าสิบเอ็ดนะครับ สามนะครับด่านทับช้างสองขาออกกมสี่สิบเก้านะครับสี่นะครับสถานที่บริการทางหลวงนะครับ Service Area บางปะกงหนึ่งขาออกกมสี่สิบเก้านะครับแล้วก็ห้านะครับสถานที่บริการทางหลวง Service Area บางปะกงสองขาเข้ากมสี่สิบเก้านั่นเองนะครับแล้วก็วิธีสุดท้ายคือ On Site และ Mobile Unit นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับการสมัครเว็บนะครับที่เราจะแนะนำกันวันนี้นะครับมี ห้า ขั้นตอนหลักๆ ก็จะมีหนึ่งเลยนะครับขั้นตอนยืนยันตัวตนนะครับตรงนี้จะต้องใช้เบอร์โทรหรืออีเมลได้นะครับสองก็คือ ในส่วนของขั้นตอนข้อมูลส่วนตัวนะครับตรงนี้อาจจะมีเรื่องของการถ่ายรูปคู่กับบัตรประจำตัวประชาชนของเรานะครับสามนะครับข้อมูลที่อยู่นะครับอันนี้ก็จะต้องให้รายละเอียดครบพอสมควรนะครับสี่นะครับก็คือการลงทะเบียนรถนั่นเองนะครับจะต้องมีเรื่องของสำเนาการจดทะเบียนรถนะครับแล้วก็ รูปหน้ารถนะครับ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของรูปด้านข้าง รูปด้านหลังถ้ามีนะครับ ห้า ก็คือรูปแบบการชำระเงินนะครับ ห้า ขั้นตอนนี้นะครับในการสมัครผ่านเว็บไซต์ mflowthai dot com ผมจะพาเพื่อนๆไปสมัครพร้อมๆกันเลยนะครับ วิธีการสมัครก็ไม่ยากนะครับ ให้เพื่อนๆเข้าไปที่เว็บไซต์ mflowthai dot com นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเจอหน้าเว็บไซต์ตรงนี้นะครับ มองไปทางด้านขวามือนะครับของเว็บนะครับ ก็จะมีคำว่าสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับ คลิกเข้ามาเลยนะครับ ระบบจะให้เรานะครับอ่านในส่วนของข้อตกลงและเงื่อนไขนะครับ แนะนำนะครับ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยมีเวลานะครับ อ่านตรงนี้นิดนึงนะครับ ว่าเขาต้องการอะไรบ้างนะครับ ในส่วนของตรงนี้ ถ้าเราเข้าใจแล้วให้เราติ๊กสี่หัวข้อนี้นะครับ เพราะว่าการยินยอมให้ข้อมูลต่างๆนี้นะครับ จะเป็นส่วนสำคัญนะครับ ตรงนี้อ่านให้ละเอียดนะครับ ถ้าเราเข้าใจและตกลงเงื่อนไขตรงนี้แล้วครับ ให้เราติ๊กเลือกสี่ข้อนี้แล้วก็กดตกลง ระบบก็จะพามาที่นะครับขั้นตอนแรกก็คือขั้นตอนของการยืนยันตัวตนนะครับ ระบบต้องการหมายเลขโทรศัพท์ของเรานะครับ เราก็กรอกหมายเลขโทรศัพท์เข้าไปเลยนะครับ ไม่ต้องมีอะไรคั่นนะครับ เพราะว่าระบบจะทำการขีดให้อัตโนมัตินะครับ พอกรอกเสร็จเรียบร้อยนะครับ กดถัดไป ถ้ายังไม่เคยมีการสมัครนะครับ ก็จะขึ้นสีเขียวนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ ระบบจะส่งตัว one time password มาให้เราผ่านหมายเลขที่เรากรอกลงไปนะครับ เราก็นำเลขตรงนี้เนี่ยเข้ามากรอกได้เลยนะครับหนึ่งหมายเลขสามารถสมัครได้ครั้งเดียวนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของขั้นตอนที่สองนะครับ ก็คือขั้นตอนของข้อมูลส่วนตัวนะครับ ให้เราใส่เรื่องของรหัสผ่านลงไปนะครับ ที่เราจะกำหนดเวลาเราจะเข้าเว็บไซต์ครั้งถัดไปนะครับ เราสามารถกำหนดได้จากตรงนี้เลยนะครับ ก็กำหนดที่มีตัวเล็กตัวใหญ่ตัวเลขเป็นมาตรฐานนะครับนะครับ ถ้าระบบเนี่ยนะครับตรวจสอบแล้วรหัสผ่านค่อนข้างที่จะปลอดภัย เขาก็จะมีเรื่องของเครื่องหมายติ๊กถูกให้เรานะครับ ก็ยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้ายืนยันถูกต้องระบบก็จะมีเครื่องหมายถูกต้องขึ้นมานะครับ อีเมลนี้นะครับให้เราใส่อีเมลของเราที่เราใช้ปัจจุบันนะครับ ใช้อะไรก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับประเภทลูกค้านะครับ ให้เราเลือกนะครับว่าเราเป็นบุคคลหรือนิติบุคคลนะครับ ตอนนี้ผมใช้เป็นบุคคลก็ใส่ตรงนี้ลงไปเป็นบุคคลธรรมดานะครับ ต่อมานะครับให้ใส่เลขบัตรประจำตัวประชาชน ทีนี้จะมีเรื่องของหลังบัตรนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะต้องตรวจสอบด้วยนะครับ ใส่เลขหลังบัตรลงไป ใส่เลขหลังบัตรนะครับ ที่อยู่ด้านหลังตรงนี้ลงไปนะครับ ซึ่งนะครับมันก็จะมีเรื่องของตัวภาษาอังกฤษนำหน้านะครับ ก็ใส่ตรงนี้ลงไป ระบบจะใส่ตัวใหญ่ตัวเล็กเองนะครับ จริงๆมันก็เป็นตัวใหญ่อยู่แล้วนะครับ ก็เลือกคำนำหน้า ก็ใส่รายละเอียดเข้าไปนะครับ ในกรณีนี้นะครับ ถ้าเราเป็นคนไทยก็ใส่ชื่อภาษาไทยได้เลยนะครับ ถ้าเป็นบุคคลธรรมดาต่างชาติก็ใส่ภาษาอังกฤษไปได้เลยนะครับ เราไม่มีชื่อรองก็ข้ามไป ก็ใส่นามสกุลไปเลยนะครับ ขั้นตอนถัดมาก็คือเราจะต้องอัปโหลดนะครับ รูปคู่กับบัตรประชาชนตามลักษณะที่เขากำหนดมานะครับ ก็คือลักษณะแบบนี้ นี่ ถือบัตรประชาชนไว้แบบนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะคลิกที่รูปได้เลยนะครับ แล้วก็ไป browse ไฟล์มานะครับ ตรงที่เราเก็บครับ เรียบร้อยนะครับ ระบบก็จะอัปโหลดเข้ามาในลักษณะแบบนี้นะครับ ขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็คลิกถัดไป ตรงนี้นะครับ ระบบจะส่งโค้ดไปที่อีเมลที่เรา register เมื่อสักครู่นี้นะครับ เราก็นำโค้ดตรงนี้มาวางนะครับ แล้วก็กดยืนยัน ต่อมานะครับ ในส่วนของข้อมูลที่อยู่นะครับ ตรงนี้ก็ใส่ไปนะครับ ให้ครบถ้วนนะครับ เรียบร้อยก็กดถัดไป ส่วนที่สี่ก็คือส่วนของการลงทะเบียนรถนั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับ ระบบจะถามว่าความเป็นเจ้าของรถเนี่ยของเราเนี่ยเป็นของเราไหมหรือว่าเป็นของบุคคลอื่นนะครับ เราสามารถคลิกได้เลยนะครับ ถ้าเป็นของบุคคลอื่นจะต้องใส่ข้อมูลเจ้าของรถให้ตรงนะครับ อันนี้ผมเป็นบุคคลที่ลงทะเบียนสมาชิกนะครับ ครอบครองรถด้วยตัวเองนะครับ ป้ายทะเบียนรถที่จดทะเบียนกับขนส่งนะครับ หรือป้ายทะเบียนรถที่ไม่ได้จดทะเบียนกับขนส่งนะครับ ตรงนี้จะมีให้เราเลือกนะครับ กรณีเช่นรถทหารนะครับ รถสถานทูตนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นรถชนิดพิเศษนะครับ ต่อมานะครับ ตรงนี้ก็ใส่ป้ายทะเบียนชุดแรกนะครับ ข้างหน้านะครับ ใส่รายละเอียดให้ถูกนะครับ แล้วก็ตัวนี้ต้องการในส่วนของหมายเลขตัวถังด้วยนะครับ รุ่นรถนะครับ ยี่ห้อรถสีรถให้ละเอียดที่สุดนะครับ อาจจะเป็นเลขตัวถัง ห้า หลักสุดท้ายเท่านั้นนะครับ ประเภทรถนะครับ ก็จะเป็นรถเก๋งหรือว่ารถอะไรก็แล้วแต่นะครับ ในนี้ก็จะมีให้เราเลือกนะครับ ส่วนของผมจะเป็นรถยนต์นั่งส่วนบุคคลไม่เกิน เจ็ด คนนะครับ ก็คือรถเก๋งนั่นเองนะครับ ต่อมาเราก็เลือกยี่ห้อลงไปนะครับ น่าจะมีครบทุกยี่ห้อนะครับในนี้ เลือกสีนะครับให้ตรงกับสีที่จดทะเบียนนะนะครับ ต่อมานะครับ ระบบจะให้เราอัปโหลดรูปถ่ายเล่มทะเบียนรถนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับต้องเตรียมไว้นะครับ อัปโหลดให้เรียบร้อย ตรงไหนที่มีดอกจันนะครับ ตรงนี้ต้องใส่ข้อมูลให้ครบนะครับ ข้ามขั้นตอนไม่ได้นะครับ ต่อมานะครับ ระบบจะให้อัปโหลด อัปโหลดรูปรถด้านหน้านะครับ อันนี้ต้องเตรียมไว้ด้วยนะ ให้เรานะครับอัปโหลดรูปนะครับรถที่เห็นหน้าชัดเจนนะครับ ที่เป็นลักษณะของเห็นทะเบียนด้านหน้าด้วยนะครับ ก็อัปโหลดไปนะครับ จะต้องใช้เป็นไฟล์ JPEG หรือว่า พี เอ็น จี เท่านั้นนะนะครับ ถัดมานะครับ ตรงนี้นะครับ ระบบจะถามว่าถ้าเรามีรูปด้านข้างรถไหมนะครับ มีรูปด้านหลังรถไหม ถ้ามีก็อัพไปด้วยจะดีมากนะครับ แล้วแต่สะดวกนะครับ นี่เดี๋ยวผมขออนุญาตอัพให้หมดเลยนะครับ ลดการผิดพลาดนะครับ ต่อมาตรงนี้ระบบก็จะถามว่าเราเนี่ยเป็นเจ้าของรถหรือเปล่านะครับ หรือว่ารับรองได้ว่าข้อมูลในรถทุกอย่างเนี่ยตรงนี้เนี่ยมีส่วนของข้อความหรือว่าข้อมูลที่ถูกต้องไหมนะครับ ตรงนี้สามารถที่จะมีค่าธรรมเนียมต่างๆ ที่ลงมาทะเบียนอะไรนู่นนี่นั่นนะครับ ก็ถ้าเรายอมรับเงื่อนไขแล้วข้อมูลครบทุกอย่างแล้วก็กดถัดไปนะครับ ระบบจะพาเข้ามาขั้นตอนนี้นะครับ การเลือกการชำระเงินนะครับ ในระบบจะสามารถที่จะให้เราเลือกอยู่สองอย่างนะครับ ก็คือชำระเป็นรอบบิล หรือว่าชำระเป็นรายครั้งนะครับ ถ้าชำระในเป็นรอบบิลนะครับ เราสามารถชำระผ่านระบบอัตโนมัติได้นะครับ โดยที่ตรงนี้จะตัดผ่านบัตรเดบิต หรือว่าบัตรเครดิตนะครับ หรือว่าผ่านบัญชีธนาคารได้หมดเลยนะครับ อันนี้ชำระเป็นรอบบิลก็คือพูดง่ายว่าหนึ่งรอบเนี่ยสมมติว่าเราไปกี่ครั้งเนี่ยมันจะตัดทุกสิ้นเดือนสมมุตินะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ตรงนี้ก็สามารถที่จะให้ตัดได้นะครับ เป็นถ้าใช้บ่อยๆนะครับ ก็ตัดเป็นรอบบิลได้ แต่ในที่นี้ผมจะตัดให้ตัดเป็นรายครั้งไปนะครับ แล้วก็จะให้ระบบนะครับชำระผ่านระบบอัตโนมัตินะครับ ตรงนี้นะครับจะสามารถชำระเองได้นะครับ ตรงนี้สามารถชำระได้ที่แอปพลิเคชัน M-Flow นะครับ หรือว่าชำระผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารทุกธนาคารผ่าน คิว อาร์ Code นู่นนี่นั่นนะครับ ก็สามารถที่จะชำระเองได้นะครับในที่นี้เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้เป็นชำระเองนะครับ แล้วก็กดลงทะเบียนครับเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ก็ได้รับการลงทะเบียนแล้วนะครับ โปรดรอผลส่งผ่าน เอส เอ็ม เอส ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ก่อนที่จะได้รับนะครับ ดาวน์โหลดรูปภาพตรงนี้ไว้ด้วยนะครับสำหรับติดต่อเจ้าหน้าที่นะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดตรงนี้ไว้เลยนะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับขั้นตอนนี้นะครับ ก็จะได้ คิว อาร์ code ตรงนี้นะนะครับ ตรงนี้นะครับในการสมัครเบื้องต้นนะครับในการสมัครสมาชิกนะครับ ในส่วนของ การชำระค่าธรรมเนียมค่าผ่านทางนะครับ ตอนนี้เนี่ยณปัจจุบันเนี่ยระบบยังเปิด ให้ใช้เฉพาะใช้เฉพาะนะครับการชำระด้วยเงินสด หรือระบบอัตโนมัติ M-Pass Easy Pass ตามปกตินะครับ จนกว่าระบบจะเปิดให้บริการอย่างเต็มรูปแบบนะครับ ในช่วงประมาณสักมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ call center หนึ่งห้าแปดหก กด หนึ่ง นะครับ สามารถสอบถามข้อมูลต่างๆได้นะครับ ตอนนี้เนี่ย ระบบให้การให้ทดสอบได้นะครับ ก็คือผ่านระบบตรงนี้ได้เพื่อตรวจสอบเลขทะเบียนหรือเป็นการทดสอบระบบอยู่นะครับ แต่พอถึงตรงปลายทางก็ต้อง เงินตามปกตินะครับ อาจจะเป็นเงินสดหรือ M M Pass หรือว่า Easy Pass แล้วแต่นะครับที่เพื่อนๆใช้อยู่นะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับวิธีการสมัครเจ้าตัวระบบ M-Flow ของเขานะครับ ณ ตอนนี้เนี่ยยังเป็นช่วงทดลองอยู่นะครับ อาจจะต้องมีการปรับปรุงระบบไปสักระยะหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ระบบเปิดให้ทดลองใช้อยู่นะครับ ก็ลองไปสมัครกันไว้ก่อนนะครับ รอระบบยืนยันให้เรา แล้วก็เราสามารถที่จะไปร่วมทดสอบ ทางหลวงได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ผ่านทางด่านต่างๆ ห้า ด่านที่พูดมาตอนเริ่มคลิปนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของด่านทับช้างหนึ่งทับช้างสองนะครับ ตรงนี้สามารถไปทดสอบได้นะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะครับ วันนี้ก็นำข้อมูลดีๆนะครับมาฝากกันนะครับ รบกวนฝากกดติดตามกด subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ